สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี BMW 650 GT มานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า rare item เหมือนกันนะ ที่บอก rare item เพราะว่าสีมันหายากครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมจาก BMW เลย เป็นสีน้ำตาลด้าน ซึ่งไม่ค่อยเห็นนะครับ คือไม่ค่อยมีเข้ามาสีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นGT แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ touring ชิลเป็นชิลไฟฟ้า รุ่นนี้เป็นรุ่นปัจจุบันแล้วนะครับ ก็คือเป็นรุ่นไฟท้ายรุ่นใหม่แล้ว ไฟท้ายกับเอวหลังเนี่ยจะเหมือนกับตัว K1300 นะครับ ไฟท้ายเหมือน K1300 ก็คือเป็นโฉมเดียวกับปัจจุบันนะครับ นี่หัวหมอนจะมีปั๊มคำว่า GT นะครับ แล้วก็กรอบแฮนด์ก็จะไม่เหมือนกับตัวปีเก่าเนาะ แล้วก็มาตราวัดก็จะมีคำว่า 650 GT เช่นเดียวกัน กุญแจจะเป็นแบบใหม่ละ เป็นกุญแจแบบหัวโต แล้วก็เป็นซอกล่องนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้สีเดิมนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็ชิวด้านหน้าใสๆนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบคันก่อน มีใส่กันล้มมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ของ BM ตรงรุ่นเลยนะครับ เจ้าของเป็นต่างชาติก็เลยเบิกกันล้มมาติด กันล้มทรงแปลกๆดี เหมือนกับตัวดักลมแอโรไดนามิกอะไรประมาณนั้นนะครับ ยางเป็น Pirelli นะครับลายสายฟ้านะครับ รถสวย คันนี้รถสวยนะครับ ทะเบียนเป็นทะเบียนนี้นะครับ1กว3788นะครับ เจ้าของรถเป็นต่างชาตินะครับ เดี๋ยวขายถ้ายังขายไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องโอนเป็นชื่อผมก่อน <laughs> กันเจ้าของกันต่างชาติกลับประเทศเนาะอันนี้มีตัวล็อกความเร็วอยู่ อันนี้ฝรั่งเขาชอบติดกัน ผมก็แปลกเหมือนกัน คือล็อกไม่ให้ล็อกให้คันเร่งตัวนี้มันหนืด ผมว่ามันอันตรายนะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าใช้ นี่กุญแจจะเป็นแบบใหม่ละแบบเซาะร่อง แล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าสภาพดีนะครับนี่ตัวสวิตช์ปุ่มต่างๆเนี่ยสวยงามเลยนะครับ แล้วก็วิ่งน้อย วิ่งมาแค่ 16,785 กิโลไมล์แท้ๆนะ ระบบ ABS ทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์ ชิวหน้าแน่นอนนะครับ เลื่อนขึ้นลงได้เป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ รุ่นใหม่เนี่ยแก้ไขเรื่องตัวดันโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวดันโซ่ก็จะเป็นแบบไฮดรอลิกแล้ว ไม่ได้เป็นแบบสปริงดันเหมือนกับตัวปีแรกเนาะก็จะเงียบ เครื่องจะเงียบ แล้วท่อไอเสียเขาก็จะเป็นออกแบบใหม่นะครับ เป็นท่อคู่ เป็นปลายคู่นะ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็คันนี้สวย รถสีเดิมด้วย วิ่งน้อยด้วย และที่สำคัญกุญแจสำรองครบ 2 ดอก book service คู่มือติดรถครบ เครื่องมือติดรถครบ คือกิฟมากอะ่ะ แล้วก็มีการ service ตามระยะจากศูนย์ BMW คันนี้ออกที่เดี๋ยวผมจำไม่ได้ละน่าจะเป็นโมโตลาดปะ อ๋อเยอรมันออโต้นะครับ คันนี้ออกที่ เยอรมันออโต้ นี่เครื่องยนต์ติดดีนะเครื่องยนต์ดีนะครับไฟหน้า นะครับไฟต่ำไฟสูงนะครับ ติดปกติหมดนะครับไฟขอทางนะครับเป็น LED แล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ จะเป็นไฟแบบ LED นี่ไฟท้ายสวย อย่างอาจารย์บินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องให้ดูเอกสารเนาะ เปิดใต้เบาะนะครับเก๊ะด้านหน้าใส่ของได้อยู่แล้วนะครับซ้ายขวา นะครับข้างในมีช่อง มีที่เสียบ USB มาให้เรียบร้อยแล้วผมเสียบไปให้เรียบร้อยแล้วก็ใครมีสาย USB ชาร์จก็เสียบชาร์จได้เลยเก็บของได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ช่องเติมน้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้ เปิดเบาะ มีไฟส่องสว่างใต้เบาะเรียบร้อยนะครับกุญแจสำรองนะครับครบนะครับ กระเป๋าเดิมแล้วก็ คู่มือ book service นะครับเครื่องมือติดรถอยู่ในตำแหน่งเขาเรียบร้อยนะครับรถคันนี้เนี่ย รถปี16นะครับ แน่นอนนะครับปี16แน่นอนก็คือนี่ วันที่ส่งมอบรถก็คือ วันที่18เดือน10ปี16นะครับแล้วก็เข้า service 1,000 กิโลแรกเดือน12ที่เยอรมันออโต้นะ อันนี้ service มาดีมากอ่ะคันนี้ แล้วก็เข้ามา 7,000 โล 8,000 โล 13,000 โล 14,000 โลเมื่อปี67นะครับตอนนี้ ไม่ 16,000 โอ้โห ไปเข้าอีกที 24,000 อ่ะยังไม่ถึงระยะเข้านะครับนี่ รถมันต้องมีแบบนี้มันถึงจะเนียนๆเนาะและที่สำคัญถึงแม้คันนี้วิ่งมาไม่เยอะนะวิ่งมา 16,000 เจ้าของรถเนี่ยพอเป็นต่างชาติอ่ะต้องบอกงี้ครับ บางคนกลัวรถต่างชาติบอกว่าต่างชาติขับโหดมันแล้วแต่คน <laughs> คนไทยก็เหมือนกันมันก็มีทั้งคนขับโหดกับคนที่ขับไม่โหดแล้วก็ดูแลรักษารถดีนี่ครับผมอยากจะโชว์ตรงนี้นะครับรถมีการ service เข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับที่มิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปจังหวัดภูเก็ตนะครับตอนเข้ามาเนี่ยตอน เดี๋ยวผมหาให้ อ่ะ เดือนหนึ่งก่อนแล้วกัน นะครับจริงๆแล้วสายพานรุ่นนี้เนี่ยมันจะ service ทุก 20,000 กิโลใช่ไหมเพื่อนๆนะครับแต่คันนี้ service ไปตอน 13,429 กิโลนี่ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนสายพานมา ยอดสุทธิ 19,600 บาทนะครับเมื่อวันที่ 11 เดือน 1 ปี 24 ก็คือต้นปีนี้นะ นี่แล้วก็มีเปลี่ยนหลอดไฟหน้า อันนี้เล็กๆน้อยๆช่างมัน <laughs> อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ของเหลว นะครับอันนี้มี service ใหญ่อันนี้เขาเรียกรอบ service ใหญ่แล้วกันนะ service ไปตอน 14,595 กิโลนะครับ ก็มิลเลนเนียมเช่นเดิมนะครับ ก็สวิตเรื่องของน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนน้ำมันเบรกทั้งระบบนะครับ ไส้กรองอากาศ สปริงความดันผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลัง โอ้โหผ้าเบรก BMW นี่แพงนะ ถ้าเข้าศูนย์นะ เพราะเนี่ยผ้าเบรก BMW เนี่ยราคาที่ 2,425 บาทนะครับ ข้างหน้านี่โดนไป 4,800 แต่ใครที่ใช้อยู่ผมมีผ้าเบรกที่ร้านนะผ้าเบรกที่ร้านไม่แพง 850 บาทเท่านั้นเอง อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้นะผ้าเบรกหลังก็ 2,100นะครับ เข้าศูนย์ก็จะแพงนิดนึง เป็นปกตินะครับ บิลนี้เบ็ดเสร็จรวมมาเนี่ยนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สวิตมาที่ 24,352 บาทนะครับ เมื่อวันที่ 15 เดือน 6 ปี 24 ก็คือ 2 เดือนที่แล้วไอ้3 4 เดือน 4 เดือนที่แล้วนะปีนี้เดือนปีตอนนี้เดือน 2010 นะครับ เดือน 10 ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยว่า เจ้าของรถแบบนี้น่ารัก service ไม่ว่านะ เก็บเอกสารทุกอย่างไว้ให้ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายใจได้ว่ารถมีการ service มาดีนะครับ มีประวัติมาดี เลขไมล์แท้นะครับ ตามระยะ มี book service เข้าตามระยะ กุญแจมีครบ 2 ชุด แล้วก็รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ผมเปิดขายนะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ทำไมกล้องอยู่ดีมัว คันนี้เปิดขายที่ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาท ตอนออกใหม่นี่ราคาเกือบ 600,000 นะ 500,000 ปลายนะสำหรับ BM 650 GT ไม่ถูกนะ แพงกว่าตัวสปอร์ตนะ แต่พอเป็นมือ2เนี่ย ราคาเขาค่อนข้างที่จะร่วงลงมานะครับ ตัวสปอร์ตราคาค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นไปนะครับสำหรับก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ โฟกัสหลุดอีกแล้วแปลกจังเลย กล้องผมวันนี้ ก็เขาเป็นข้อดีสำหรับคนที่หารถ touring BMW สกูตเตอร์ไว้ใช้งานนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มถ้าคุณเล่นมือสองนะ แล้วคุณหารถสภาพสวยๆแบบนี้วิ่งน้อยสีเดิม มีการ service ตามระยะ แล้วซื้อไปก็คือพร้อมใช้ คันนี้ถ้าเอาไปก็อย่างมากก็เปลี่ยนยางหน่อยเนาะ เพราะว่ายางเขาใส่ Pirelli สายฟ้ามา แต่ว่ามันมีดอกนะ แต่ผมว่าก็เปลี่ยนก็ดี เปลี่ยนก็ดี ยางปีอะไร ยางปี 22 23 24 ยาง 2 ปี ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าอยากจะสบายใจก็เปลี่ยนประมาณนั้นนะ ยางปี 22 นะครับสำหรับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดเลยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ 0834414111 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ